ครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับ ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นะครับ ทีมงานกำลังเซตระบบครับลงของลงหยัง แผนกติดตั้ง ตอนนี้ติดตั้งฉากติดตั้งประดับครับ กำลังขึ้นของขึ้นหยัง ครับ ครับ เบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งกรรมวิธีการติดตั้งพู้นล่ะครับ อลังการงานคานครับ หลายคัก อันนี้ก็ฉากก็หลายคัก อันนี้ก็จอ หลายคัก คัดคานก็หลายคัก ลำโพงก็หลายคัก <laughs> พี่น้อง มาแม่ เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ซาว ไปได้คักว่าปีนี้ผลงาน
คักครับคัก
คักบ่
ครับ
คักหยัง
เบิ่งแล้วก็ระบบไฟแล้ว
พี่
มันแปลกตาดีเด้
คนเด้บ่นี่
คนก็ ห้วยถือไฟไปแล้วก็เป็นตาเบิ่งได้แหล้วเนาะ
แม่นบ่
แม่น
ไปเบิ่งเจ้าของเสียบ่
คำมอดว่าอั่นผู้ให้ๆดำๆแหล่ๆจั่งซี้กัน ออกหน้าร้านก็ถือไฟไปแล้วห้วย มาส่งคือแท้ตัวละเนาะน่ะว่าซั่นดอก
ไว้
เขาก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่งอยู่
เบิ่งเรื่องอันนี้เบิ่งเรื่อง production ไปตื่นตาตื่นใจว่าคือมันหลายคักว่าคือมันแกล้งน้ำไฟคือจั่งใด
Production หมายถึงจั่งใดครับ
มันถูกใจผู้เฒ่าบ่คือถูกใจไอ้มอด้บ่ไอ้ถามความรู้สึก
โอ ก็ในความรู้สึกผมมันก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ของผู้บริหาร
อืม
บัดนี้ ถามว่า ไฟมันไปรบกวนแสงตาของคนเบิ่งบ่
อืม
อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ปรับเนาะ
อืมอืม
ผู้ปรับหน้าร้านหน้าเวทีนี่พยายามเบี่ยงๆออกบ่ให้มันโดนตาเพิ่นก็เฮ็ดได้อยู่เดะเพราะว่าเพิ่นควบคุมคอมพิวเตอร์แหม
อืม แม่น
แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าระบบไฟต่างๆเวลามัน ปรับแสงสีเสียงหรือว่ามันขึ้นมาเป็นพื้นหลัง พร้อมๆกันน่ะมันก็ดูสวยงามไปอีกแบบดูตื่นตาตื่นใจมาก
อืมอืม ว่าแล้วความสวยงามเด้บัดนี้ความสวยงามโดยไอ้มอดแต่ว่า
สวยงามก็ถือว่าสวยแล้วก็แปลก ซึ่งถือว่าเป็นหมอลำคณะแรก
แปลก ที่กล้าทำ
ที่กล้าทำแบบนี้นะฮะในขณะที่คณะอื่นยังมาไม่ถึง
เออ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป้ายสแตนหรือว่าเป็นรูปแบบ อะไรเนี่ยลายกนกลาย
เออ
ของคนอีสาน
ไล่ไทยไล่วิจิตรศิลป์ไว้นั่นติเนาะแม่นบ่
แม่นๆ แต่ว่าอันนี้เขาจะผสมผสานสาวน้อยนี่
เออ
จะผสมผสานกับความทันสมัยบวก
สมัยใหม่
แต่ก็ไม่ทิ้งคำว่าวัฒนธรรมอีสาน
เออ
ก็ยังคงเดิมในด้านการแสดง
อ๋อ
เพียงแค่ว่ารูปแบบของเวทีเนี่ยอาจจะดูแปลกๆแล้วก็ตื่นตาตื่นใจคนที่บ่เคยเห็นได้มาสัมผัสจริงๆเนี่ยก็
เวที
คิดว่าตื่นเต้นนั่นล่ะไป
อ๋อ ครับครับ บัดนี้ระบบฉากระบบหยังก็สิเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ
สิลงสิลงสิลง
ฝากพี่ฝากน้องมาซอยเชียร์คือเก่าเนาะมื้อแลง
ครับ
มื้อนี้อยู่ตลาด
<coughs> ตลาดนวมิตร
นวมิตร
นวนคร
นวนคร
เลยบิ๊กซีเลยอัน
โลตัส
ปากทางนวนครมาที่จะไปทางสระบุรีนี่อยู่ซ้ายมือเลยบิ๊กซีมา ประมาณสัก900 เมตรหรือ
500 เมตร
800 เมตร
800 เมตร
ก็น่าจะเกินนี้สังเกตง่ายๆพี่น้องจะมีไฟหรอก มีไฟประดับเป็นตลาดอยู่ด้านซ้ายมือที่จะออกไปสระบุรี
ตลาดเก่าเลยเนาะ
แม่นครับ
เป็นตลาดเก่าบ่คือจังได๋
ก็เป็นตึกเก่านะผมว่า
ถามเขาก็บ่ค่อยมัน คือมันร้างคือมันหยังคือมันเฮ็ดใหม่
ก็ตรงนี้ผมบ่เคยรู้จักจักเทื่อเดะแต่ว่า
ก็ยังว่า ซุเที่ยเราก็สิมาเล่นแต่อยู่
แม่น
นวนครเนาะในนิคมเนาะ
ข้างใน
ปั๊มปตท.เนาะ
ครับ
ปีนี้ก็เลยว่าย้ายมาเล่นตลาดนวมิตรนวมิตรอยู่หม้องใดที่แรกว่าสิมาซื้อของบัดนี้เอาไปมาซื้อบ่ได้ว่าบ่มีตลาด
แม่นบ่มื้ออื่นก็สิได้แล่นหลบไปทางเก่าอีกเมื่อคืนนี้เดะบัดนี้
อุ้ยไสอะ
<coughs> อิหยังก็ปลวกแดงมื้ออื่นนี่เนาะ
แม่นแม่นครับ
โค้งคาวาซากิ
ไม่ใช่ก็ ระยองปลวกแดง
ปลวกแดง
กลับไปกลับมาเต้นไปเต้นมาก็ยังกบอยู่ล่ะบัดนี้
อยู่กับผู้จ้าง ตกใจก็เป็นเด้พี่น้อง
<laughs> บ่ได้ไหมนี่อันนี้คือตลาดแม่นบ่นี่เจ้าว่ามีตลาดแม่นบ่
มีข้างหน้า
ตลาดแต่ว่าบ่มี ของขายอยู่บ่
บ่แน่ใจยังบ่ทันได้ย่างไปเบิ่งอยู่ว่าสิย่างไปเดะนี่
เอาครับสัมภาษณ์ไอ้มอดถามความรู้สึกเจอกันไหมครับ
ครับ ครับผม
ฝากความ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเชียร์ไอ้มอดเด้อมื้อแลงครับพี่น้อง
ครับ
คำมอดพรคุณเดชหรือว่าคำมวน นะครับ วันนี้ระบบ lighting กำลังเข้าครับระบบจอกำลังติดตั้งอยู่ครับพี่น้อง ระบบ lighting กำลังเข้าอีกสักหน่อยก็นั่นนะ คุณเอ็ดดี้ซาว เป็นไงเอ็ดดี้ซาว เป็นไงครับมีความรู้สึกว่าไหน ยิ้มอีกแล้ว มือรุ่นจังสิมาสัมผัสเอ็ดดี้ซาวครับมื้อนี้เอาแบบคร่าวๆกันฉบับย่อๆกันเป็นจังได๋ก็ ดมยา
อีกแล้วครับป๋า
พี่เอาเดี๋ยวมือรุ่นจังสิมาสัมผัสว่าความเป็นไปเป็นมาเวทีมันเป็นจังไดครับปีนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ มันยากฉุกละหุกอยู่เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดงานกันเดี๋ยวให้เฮ็ดงานซ่าๆกันเนาะจังสิมาสัมภาษณ์ดอก
ครับให้ดมยาแล้วจังมาสัมภาษณ์ครับ
โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ยเอาฟ้าวๆเร่งๆๆๆสู้ๆสู้ๆทุกคนทุกแผนกครับพี่น้อง ทีมงานกำลังติดตั้งระบบ วันนี้ที่ตลาดนวมิตรครับ พูดแล้วครับ ตะเวนตกดิน นะครับเบื้องต้นนี้ขึ้นโครงสร้างครับ คือระบบทัดเดี๋ยวไฟ lighting ก็ได้ขึ้นครับแต่ว่าจอด ขึ้นไปโหลดเป็นบางส่วนแล้วพี่น้อง เจอกันครับมื้อแลงอยู่ตลาดนวมิตรนวนคร เลยทางเขานิคมนวนครมาประมาณ900 เมตร โดยเป็นอย่างหน่อยแล้วครับก็มีแล้วครับ เพราะว่ายังบ่ไกลครับที่ถนนวิภาวดีรังสิตเลยพี่น้อง ถนนหมายเลข1ของประเทศไทยเนี่ย เจอกันครับ พูดละ ทีมงานนะเฮา มืออนก็ดีกระโดดย่อยขามฟังไปทางพูดแล้วครับ คือ ที่นี่ มื้ออนไปปลวกแดงครับโค้งคาวาซากิทินเดิม ทินตะวันออกมื้ออนวันอาทิตย์ครับวันนี้วันเสาร์ เหงาได้ไงครับก็มาเจอกันอยู่ร้านนี้ครับร้านเพื่อนแห่งนี้ บ่แชร์นะครับ จะว่ากะสิ ส่งเพราะว่าผู้จัด ใหญ่ใจสปอร์ตเพิ่นเอาหินคุกมาลงแล้วครับบ่ยากจักเม็ดเลย เรื่องความนั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ เฮาจำกัดเรื่องเวลาครับในการติดตั้งแต่ว่าบ่นานเกินรอครับอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงน่าจะเสร็จครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 6 โมงห่วย6 โมง จะได้ฮอดอีก10 20 นาทีครับ6 โมง เจอกันครับ ที่นี่ตลาดนวมิตรนวนคร เจอกันไหม เอาพี่น้องคลิปนี้คงจะไว้ซ้ำนี้ล่ะคลิปหน้าเจอกันไหมเฮาสิมาอัปเดตสถานการณ์ของการ ติดตั้งเวทีของเฮาโดยไปเรื่อยๆครับทุกมื้อแล้วครับเพราะว่าขันป้ามาท่านมื้อไหนก็สิอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ว่าความจอปีนี้หลายครับรับรองว่าเยอะมาก เยอะกว่าหมอลำทุกคณะในประเทศไทยนี้ล้นเยอะ เอาครับ เจอกันมื้อแลงครับที่ตลาดนวมิตรสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดง ตั้งแต่1 ทุ่มเป็นอย่างต่ำ ถึง6 ทุ่มครึ่งถึงตี 1บุละครับพี่น้องจนวินาทีสุดท้ายแบบไม่ให้แรงเชียร์แรงใจกันครับฝากติดตามช่องป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official ฝากเชียร์ฝากแชร์ฝากดันฝากกด Subscribe ใส่เชียร์ซอยแชร์ ซอยกดไลค์ กดเชียร์เอาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ